สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนัทก็จะมาตกแต่งแฟ้มสะสมกันเนาะ แฟ้มสะสมที่ว่าคืออันนี้ อันนี้ก็จะเป็นแฟ้มนามบัตรนะคะ ที่สามารถใส่ photocard ได้พอดีเนาะ เราก็จะมาตกแต่งตรงนี้กัน ให้แบบเป็นเอกลักษณ์ที่เราอยากให้เป็น ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าจะออกมาเป็นแบบไหน
A few moments later.
และนี่นะคะก็เสร็จแล้วก็จะออกมาอย่างนี้ อย่างที่เคยบอกไปเนาะว่าเราเมนเจมกับเมนแจ็คกี้ แต่เราอ่ะคือชอบแจ็คกี้มาก่อนแล้วคือเพิ่งโดนเจมตกมาตอนหลังๆมันก็เลยแบบมีสติกเกอร์เจมน้อยตรงนี้ก็เลยเว้นที่ไว้ให้เจม แต่ไม่รู้ว่าในอนาคตจะแปะรูปแจ็คกี้ไปอีกหรือเปล่านะ ก็เลยจะมีรูปแจ็คเยอะมาก ตรงนี้ก็จะเป็นแบบชื่อของเมมนะ แล้วก็เป็น Trinity Twilight นะคะ อะไรอย่างนี้ ถ้าใครมีแฟ้มแบบเรานะ ก็ไปทำกันได้นะคะเราว่ามันก็เก๋ๆดีอะก็วันนี้ก็ไปละค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องเราให้ด้วยนะ บ๊ายบาย